เดี๋ยวนี้บ้าเด้อค่ะผู้ใดพี่น้องลูกเต้าก็บอกว่าแม่พอผ่อนก็ผ่อนลงเด้ออายุหลายขึ้นแล้วเด้ มันบ่ได้ผ่อนแล้วยามมื้อเช้ามามันแฮงม่วน
ครับ
แฮงบ่เฮ็ดแฮงเมื่อยเฮ็ดล่ะอาบน้ำพักผ่อนตื่นขึ้นพลังมันก็มาคือเก่า
โอ้อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะอันนี้ล่ะ28 มกรา29 มกรา65บ่มีทุน
โอ้ยมีทุนพร้อมบ่ครับ
ว้าย
เนี่ย
ทุนมาแต่ไสคันมีทุนมาสิได้มาคุ้มขุดอยู่จังซี่
โอ้ยละบุญเอ้ย ละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญเหลือล้นเกิดเป็นคนนี่มัน มวน เศรษฐกิจพอเพียงมีความสุขล้วนล้วนบ่เป็นหนี้ เพิ่นผู้ใด ใส่นวลนวลเออเออเอย โอ้ยโอ้ยลั่นนา
สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ เมื่อนี้บ้านนี้15พี่น้องมาเบิงเกษตรผสมผสานครับเกษตรพอเพียงภายใต้พื้นที่1 ไร่ของพี่แป๋วบัวทองบุตรทองพิมพ์ พิกัดอยู่บ้านตาติดตำบลโน่นเพิง อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
กาแฟ
เจ้าของแปลง พี่แป๋วบัวทองบุตรทองพิมพ์สวัสดีครับเอ้ยครับ
สวัสดีค่ะน้องนิว
ครับผม เกษตรผสมผสานกับคลองไส้ไก่ สวยๆหน่อยเนาะ พวกน่ะชีวิตมีความสุขแห่งกอดกับหมา <laughs> เอาพื้นที่หลายไปไหนก็ครับพี่แป๋ว
หนึ่งไร่
ห
หนึ่งไร่พอดีค่ะ
นึ่งไร่พอดีนะไงเนาะ
แมนค่ะ
ครับนี่บ่อเลี้ยงปลา ขุดด้วยจอบบ่ครับเนี่ย
แมนค่ะ
อู้เป็นเห็นงามแห้งนะครับพี่น้องพุ่นนะ
เอาพยางขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งค่ะน้องนิว ให้เพื่อว่าเขาเปิดน้ำแล้วมันหล่นไปจังสินะ แต่ก่อนพี่สิปูเบิดล่ะก็เอาไม้แหลมเจาะเจาะ
ครับ อันนี้คือแนวไหนก็เอ่ยเอา
อันนี้คือ เปลี่ยน ถ้าไผได้เบิ่งอันก่อนเนาะมันสิเป็นผ้ายางใสเนาะ บ้านนี้พี่มาลือใหม่เพราะว่ามันกรอบเฮ็ดบ่ถือวิธีเอาปล่อยขึ้นมาข้างเทิงแล้วมันถือแดดไง บ้านนี้ก็เลยเอาไว้เครื่องนึงของคลองนะสมมุติว่า สูงเมตรหนึ่งเขาก็ใส่ประมาณจัก50 60ผ้ายางนะครับ แล้วเวลาเขาเปิดน้ำเขาก็เปิดขึ้นหลายลุ่นมันก็จะไปหากกใหม่เขา บ่จำเป็นต้องเฮ็ดไม้แหลมๆตอกข้างก้อนพี่เฮ็ดไม้แหลมๆตอก ตรงใดที่มันซื้อต้นใหม่นะคะ
ครับ ว่าง่ายๆว่าบ่ฝัง พยางไกลดินขึ้นเกยดินขึ้นมา
แมนอันนั้นคือมันเด็ดใหม่มันยังบ่
ครับตอนนั้นยังเป็นมือใหม่อยู่
แม่นค่ะ อันนี้ว่าแม่นอาชีพแล้วล่ะ
<laughs> ปรับปรุง
แล้วก็พยางบ่ได้เพื่อหลายเด้น้องนิ้วอันนี้คือพยางไม้หนึ่งมันกว้าง3.80 เมตรพี่ผ่าครึ่ง เพื่อพยางประมาณบ่ถึง20 เส้นเด้แต่ว่าเฮา เอาไม้ตอกเอาค่ะ ตอก ห่างๆแล้วก็เอาดินกบ แน่นค่ะยึดได้แน่น
โอ้กลายเป็นแหนนเลยเหนื่อยเนาะ
แม่นเห็นบ่
โอ้
กาแฟ
แสดงว่าสองข้างนี่ฝังไอ้ชายเพิ่นแค่ประมาณ20เซน
20 เส้นค่ะบ่แม่นประมาณ20 เส้นเลย
โอ้20เซนเลย
แม่น
เลิกไล่ไปไหนครับเนี่ย ความลึกข้องเอื่อยนี่ครับ
จักสิว่าจังได
จักเส้น40 50
50 60ได้บ่50นี่แหละค่ะ
ประมาณนั้นเหนื่อยเนาะ
แม่นค่ะเพราะว่ามันขุดไปเรื่อยๆ
ครับ ที่สำคัญคือใส่บักโจ๊กขุด
ใส่บักจกขุดค่ะหลานสาวมาเฮ็ดซอยคือเก่า
โอ้โห สุดยอด
มันเฮ็ดง่ายเด่นบ่คือรอบแรกแค่ลื้อขี้ตม
ครับผมขุดคล้องไปผลไปไงปะเดี๋ยวข้ามไปนี่ครับ
ขามหรือไปพี่
ไปนั่นละเดี๋ยวผมสิย่างไปทางผล
กาแฟอย่าสิโพดหลาย
ครับ เลี้ยงปลาอย่างแน่ครับพี่แป๊วเนี่ยในนี่
บ่อนี่ มีแต่ปลาเข็งค่ะ700ตัว
ครับ
มีแต่ปลาเข็งตัวเดียวค่ะเพราะว่าปลาดุกมันเบื่อ แต่ก็เอาไว้คอกนั่นอยู่ค่ะ ปลาดุก700ตัวปลาดุก ยังก็ค่ะชุมพรนะ
ปลาหมอชุมพร
ปลาหมอชุมพร
โอ้นี่มีแต่ปลาเข็งทั้งนั้นเลย
แม่นค่ะมีแต่ปลาเข็งปลาหมอชุมพร700ตัวค่ะปล่อยวันที่29 มกราค่ะ
ครับ
ตัวใหญ่เลยได้พ่อปิ่งนะ
โอ้
แสดงมันมักแบบนี้
ยี่ แค่เดือนกว่าๆเอง
โมแมนเด้
เนี่ยเอาว่ายิบ
กุมภามีนาเมษา29 มกรา 28 มก้รา
โอ 2 เดือนกว่าๆ
แม่นค่ะแสดงว่า
ครับ
มันมักแบบนี้
บานนี้กะ
มันใหญ่ไว้ค่ะ
อานิสงส์ของการขุดคลองก็สิเฮ็ดให้ต้นไม้นี่เพิ่นเขียวนำเหนื่อยเนาะ
แม่นค่ะต้นไม้เขียว
ครับ ไอเดีย
เปิดน้ำให้มันล้นค่ะ
โอ
บอด้ อันก้อนนั้นพี่ตอกพยางแล้วพี่เอาผ่ายางขึ้นมาสุดพี่ มันได้พยางกรอบ อายุการใช้งานบ่ทน
ครับ คือว่าอันก้อนนี่เอาพยางไว้เทิงๆเลยเทิงขี้ดินเลย
เอาพยางนี่ คุ้มขอบมันเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็มาดินกบทั้งไตเพื่อไว้เป็นเม็ดผุนเพื่อไว้เป็น80 เซนผุนเสียของซื่อๆนะ
เสียของโดยเปล่าประโยชน์
แม่นค่ะ
<laughs>
อันนี้ไปศึกษาใหม่ เพื่อแค่20ค่ะแต่ว่า คล้ายๆว่าขุดดินเจยๆอย่างสินะน่ะ
ครับ
แล้วเอาขอบซักเข้าไปแล้วก็ตอกๆค่ะ
แน่นเลยเหนื่อยเนาะ
แม่นบ่มียุ่ยบ่มีว่า อุ้ย
อุ้ยงามแห้งอีหลีนะครับพี่น้องนี่ครับเนาะ
ตอนขุดใหม่ๆแห้งงาม
ต้นไม้นี่ก็เขียวขึ้นน้ำบานนี้ใส่เวลาขุดจักมือครับเอ้ยนี่เอา
ห่วย 3-4 มืออยู่เด้มันเป็นลือคล้องมันบ่ยากดอกแต่มันหนักขี้ตม
ครับลื้อของเก่าออก
ลือขี้โคลน
ครับ ลื้อขี้ต้มออก
แม่นค่ะ
ครับใส่เวลาหลังเลิกงานบ่ครับ
หลังเลิกงานกับยามมื้อเช้าค่ะ
ครับผม โอ้เลิกงานกลับมาก็เปลี่ยนชุดก็ลงสวนเลย
ค่ะ
<laughs>
ที่แรกก็เอาพั่วนะตักขี้เล่นออกแล้วก็จังเอาบักโจกเฮ็ดให้มันได้รูปนั่นนะ
ครับ สายลุยโอ้ยว่าหันก็เห็นบ่อนบักหลายเงินนี่
ว่าหันเอาให้มันกินค่ะ
ปลาหมอ
มันย่านที่เรามันย่านเพราะว่าพี่ตัดหญ้ามันตื่นเสียงตัดหญ้า
ครับ นี่พี่แป๊วนี่ตัดหญ้าเองเลยนะครับพี่น้องเนี่ยนะครับเนี่ยบ่ธรรมดาครับหญิงแกง
อุ้ยจ้างเขาตัดแพงน้องนิว
สตรีเหล็ก <laughs> เฮ็ดเป็นทุกอย่าง เอาเอ้ยครับที่แรกเลยนี่มาเริ่มต้นเฮ็ดแดงได้ก่อนครับเอาเกษตรผสมผสานเนี่ยเอา
อุ้ยที่แรกมันโควิดเนาะค่ะที่แรกมันโควิดบัดนี้เขาให้กักตัว ก็เลยไปอยู่หน้าอยู่ทั้งอำเภอเมือง มันก็มีบ่อปลาบ่อบักใหญ่แต่ว่ากินก็บ่ได้ นั่งเบิ่งซื่อๆค่ะตึกแหบ่เป็น ก็เลยว่าคิดจังไดวะสิได้มีปลามีน้ำน่ะอยากก็ได้กินโลดสินะ ไปเบิ่งกับน้องเหย้าล่ะ เบิ่งมาแล้วกับศึกษาใน YouTube น้องนิวล่ะศึกษาไปเรื่อยๆเขาบอกว่ามันโคกกับปูผาเอากะ นี่แหละค่ะก็มาดัดแปลงเฮ็ดจังซี่ ที่แรกนั่นปลูกกกไม้ น้องนิวปลูกกกไม้ปลูกแล้วมันก็เป็นแดงๆมันบ่งามนะเฮ็ดจังไดมันสิซุ่มเฮ็ดจังได ก็ไปเบิ่ง นี่น้องนิวนั่นล่ะหลายๆอย่างมาประกอบกัน ขุดบ่มีแบบมีแปลนเนี่ยเพราะว่าเฮาปลูกต้นไม้แล้วจังขุด ก็เพียงแต่ให้หลานวาดว่ามันเป็นจังไดว้ายมันเฮ็ดบ่ได้ดอกมันต้องไปน้ำกกไม้เฮานี่ล่ะไป ก็มาจังซี่นะกับหากไผ่ค่ะปลูกแล้วมันบ่งาม ก็เลยสิตัดหากไผ่ออกนะกับ สิว่าจังไดว่าสวนข้างกันมันก็เป็นยูคาจังซี่นะ เอาหลายๆศึกษาหลายๆอย่างแล้วมาประกอบใส่กันนะคะน้องนิว เฮ็ด
ครับ ก็เลยได้รูปแบบตามง้อไปง้อมา
ได้ง้อไปง้อนี่ง้อน้ำกกไม้เด้อค่ะบ่แม่นว่าง้อให้งาม
<laughs> ผมมาเอาไปเอามานี่กลายเป็นงามเลยเหนื่อยเนาะ
นี่ขุดเครื่องนี่พี่ว่าพี่พอใจมันงามครั้งแรกอะ เอาผ้ายางเนาะมันใสมันก็มาคุ้มจังซี่ พืชมันเห็นแสงมันก็ ขึ้นมามันก็มา ทิ่มมันก็กรอบ
ครับฮ้อนก็เก่า
ฮ้อนก็เข้า อันนั้นถือว่าเป็น
ครับ โอ้ที่แรกนี่แห้งบันดาลใจมาเริ่มเฮ็ดก็คือปลูกต้นไม้ก่อนบ่ทันมีบ่อปลา
แม่นมันก็เป็นโคกอย่างสันติค่ะเฮ็ดหยังมันก็บ่งาม
นะครับ ครับ บานพ่อไปอันกักโตอยู่หน้าไปเห็นปลาแล้วว่ามันสามันใหญ่ตึกแหก็บ่เป็นเอากินยากก็เลยมาขุดเองเลยเนื่อยเนาะ
แม่นค่ะ
ครับขุดก็ขุดตามร่องนี่ต้นไม้คือเพิ่นปลูกไว้จังซี่นะครับเด้อนี่ต้นมะม่วงก็กล้วยจังซี่เนื่อยเนาะ
บักม่วงแห้งงาม
ครับนี่กลางร่องนี่ก็มีผักขะแยงนะครับพี่น้องเขียวพร้อมอุดมสมบูรณ์เลยเอาเริ่มเฮ็ดมาจักปีแล้วครับพี่แป๊ว
วันที่ 5พฤษภา63ค่ะแม่นบ่ค่ะน้องนิวมันบ่ทันพอ2
ครับ
ปีนะ
ปีกว่าๆ
วันที่5พฤษภานี่ครบ2 ปี
ครับ
แสดงว่า63แม่นบ่ค่ะ
ครับแม่นครับ โอ้
63
บ่ทันฮอด2 ปีแต่ว่าโพดแห้งเหนื่อยเนาะนี่ใหญ่แห้งนะครับต้นมะม่วงครับนี่
บักม่วงบักพร้าวบางทีละ
ครับ
เปรียบเทียบใส่กันเลยกับอันบ่ไก่ข้อง
เอ้ยฝุ่นครับบักกล้วยเพิ่นนะครับนะก่อนหน้านี้ที่บ่ทันขุดคลองนี่ก็บ่มีวี่แววว่าสิงามปานนี้บ่ครับเอ้ย
บ่ค่ะ
ครับ ต้นไม้ก็เหลืองๆ
แม่นค่ะมันแห้งนะคะมันดินมันแกน
ครับ
กล้วยนี่มันเบิดชุดไปซื้อได้น้องนิ้วว่าหันกล้วยหอมนี่พี่ไปขายได้หลายได้ลงเป็น10 20เครือพุ่นอันนี้คือรุ่นลูกเด้ค่ะนี่ พี่ฝังเลิกมันก็ขึ้นมาจังซี่นี่รุ่นลูก
ครับ สภาพดินนี่ก็คือเป็นดินดินทรายบ่เอ่ย
ดินทรายซ่าน้อยๆน่ะนะแน่นๆนั่นคือข้างกันนั่นล่ะ
ครับ ดินทราย ครับผม ดินทรายแต่ว่าก่อนที่สิมาเฮ็ดนี่เพิ่นก็ว่าง่ายกับคนเฮ็ดอย่างอื่นมาก่อนเนาะครับเนาะ
ข้าเจ้าปลูกไม้ดอกไม้ประดับค่ะ
ครับปลูกไม้ดอกไม้ประดับก็สิมีการใส่ยงใส่ยา
แม่นค่ะ
ครับบ้านเอื้อยก็มาเฮ็ดอีก
อันนี้คือบ่มีขยางนี่ค่ะอันนี้มันอิ่มตัวแล้ว
ครับ
พี่ปูหอดหันตัวนี้คือไว้ถ้าเอาปลาไว้ถ้ากิน
โหนี่แบบบ่ต้องปูเลยบ่เอื้อยนี่
แม่นค่ะมันอิ่มน้ำคือสองมือเปิดเทื่อนึง
อิ่มน้ำ
เปิดน้ำให้ปลา
พาดตัวบักใหญ่ตัวนี้
ดินมันอิ่มน้ำนะค่ะน้องนิว
ครับ อู้ปลานิ่นตัวบักใหญ่เหนื่อยเนาะ
ปลานิ่นหรือปลาเข็ง
โอ้ จากเด้อครับเป็นตัวสิจำฝ่ามือปลาเข็งบ่เนี่ย
ยามสิกินเฮ็ดจังไดเดี๋ยวนี้คือเอาอันไดโวดูดใส่ต้นไม้
โอ้ ครับ
อันใส่หม้องมันก็บ่ทันมัน
แม่นบ่เอ่ย
ใส่บ่เป็น
เก่งแล้วอุ้ยปลาดุกเลย
ม
พูน่ะ
ีวิธีกินไหมคือดูดออกเลยดูดบ่แห้งนะพอจับได้เอาพอกินแล้วก็ปล่อยน้ำลง
ครับ สูบน้ำใส่ต้นไม้เลย
แม่นค่ะเครื่องไดโวหน่อย
ปาดเพิ่นคือ มีบักหลายชนิดเลยเนาะ นั่นปลานิ่นนะครับพี่น้องปลานิ่นปลาเข็งปลาดุก
มันอยู่ได้ยังวะ
อยู่น้ำกันได้เลย ระดับน้ำ
ปลาดุก
ก็สิเพียงเข่านี่เหนื่อยเนาะ
บ่ถึงมั้งถึงอยู่บ่
บ่ถึงครับบ่ถึง
หรือถึงบ่
ปลาเข็งตัวใหญ่แห้งนะครับเดี๋ยวนี้ คือบ่อที่ขุดรอบแรกแล้วก็เอาผ้ายางสีขาวปูบานนี้ปูเป็นปีเพิ่นก็อยู่เองบ่ครับ
พยางมันก็กรอบไปน้ำเฮาก็เติมน้ำไปน้ำมันอิ่มน้ำค่ะน้องนิว
ครับ
ต้นนั้นพี่ก็บ่ได้กาสิปูใหม่เด้พี่คิดว่าท่านพี่ไปลื้อหนามันออกพี่เปิดน้ำใส่มือนึง เบิดเกลี้ยงเลยเอาก็เลยได้
มันซึม
เรื่องทุนใหม่
โอ้มันซึมหนีบ่เลย
แม่นหามเอาขี้เลี่ยนมันออก
โอ้แม่นบ่ครับ
อันนี้บ่ออกเด้นี่จังว่ามันอยู่พี่ละไปเอาอันเอาพวนเอาส่วนขึ้นส่วนขึ้นขี้เล่นมัน
ครับ
เปิดน้ำลงเบิดเกลี้ยงเลย
ห้ามเอาขี้ต้มออก
แม่นค่ะ
<laughs>
เบิ่งบักสมอพี่ที่นั่น
นี่ส่วนผักสวนครัว เอ้ยบักสมหม้อบักเขือบักพริกคา นี่อันใบยี่หร่าเนื่อยเนาะ
แม่นค่ะ
ใบยี่หร่านะครับนี่ครับมีอยู่มีกินงามแห้งนะครับพี่น้องเด้อ เอาว่าไว้ง่ายก็คือก่อนหน้าที่สิมาเฮ็ดนี่พี่แป๋วนี่ มีความสนใจด้านการเกษตรบ่ครับแต่กี้
บัวค่ะ
บ่ได้สนใจเลย
บ่ได้สนใจ
เพิ่งมาสนใจตอนโควิดนี่ล่ะ
ตอนโควิดแล้วก็ไปเบิ่งน้ำน้องเย้าอันล่ะไปเบิ่งมาแล้วเอ้า
ครับ
เขาเฮ็ดได้กูสิเฮ็ดบ่ได้บ่เนาะลองกันหน้าที่แรกปลูกอยู่หลังบ้านก่อนได้ปลูกใส่กระถางปลูกพริกปลูกหยังใส่กระถางเอากูปลูกเป็นอยู่ตัวกูขานนี่ซื่อ มาสวนมาที่อยู่หน้าวัดประพงมันมีประมาณเกือบ2 งาน ปลูกแล้วได้ผลอยู่แต่ว่าไกลเขาเจ้าหลายญาติพี่น้องเขาบ่กล้าบอกเขาก็เลยออกมานี่มาบอกเขาเจ้าให้เลิกมันครบสัญญาเซาพอดีก็เลยว่า ได้มาลองนี่ค่ะ
ครับ บ่ให้เช่าแล้วข้อยสิเฮ็ดสวน
แม่นค่ะ เพิ่นก็คิดว่าพี่สิปลูกดอกไม้ได้นี่
<laughs> ครับโอ้ นี่เอ้ยพี่น้องน่าคิดแฮงนะครับหลายๆคนนี่คิดว่าเจ้าของ
เฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้ปลูกผักบ่ขึ้นปลูกต้นไม้บ่ขึ้นเอ้ยเนาะ
แท้ๆบ่มีความเพียรกับขี้คร้านซื่อๆเด้อ
ครับปะได้แท้เจ้าของขี้คร้าน
แม่น
เอาทั้งนี้บ่ยังครับเอ้ยปลายังทั้งนี้
มีปลาหมอล่ะค่ะปลาหมอเป็นหลัก
นี่เกาะกลาง แต่เบิ่งหมองนี้แน่นแห้งนะครับพี่น้องนี่
แม่น
อ้วนซ่อนผักขะแยงเปิดแห้ง ผักขะแยงนี่ก็ปล่อยเทื่อเดียวแต่พุ่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ฮึบ โอ้
ปล่อยเลยเห็นบ่น้องนิวแห้งแห้งงามปลาบอน
โอ้งามเลยเนาะ
มันน้ำกันล่ะค่ะคอกนี่ปล่อยปับพี่ปล่อยใส่กัน
ครับ
ย่ำอ้าวสมมุติว่าหมูสิมาดวงหยังสิมาก็สิดูดน้ำออก จับเอาพอกินแล้วก็ปล่อยน้ำลง
ครับเอาแค่พอกิน
จ้ะ
พอก็ตื่นๆสะดวกสบาย
มันเย็นค่ะมันเลยอยู่ได้
เปรียบนี่คือมีแรงอาหารของแท้เลยเนื่อยเนาะ
ว้ายเซเว่นล่ะค่ะนี่
แรงอาหารหลังบ้านนะครับเด้อซูเปอร์มาร์เก็ต
เมียน ตู้เย็นล้างบ้าน
ของ
ครบเบิด
ครับ
บ่มีแต่ชูรสกับน้ำปลา
<laughs> ของสดเนี่ยนะครับสดใหม่นะครับสดใหม่สะอาดทุกมื้อเลยครับพี่น้องนี่
เพราะว่ามันเป็นดินไงมันบ่คือปลาเลี้ยงเนี่ยน้องนิว
ครับน้ำที่มาเติมไม่ใช่ครับพี่แป๊วน้ำอันบาดาลบ่ครับ
พี่บ่ได้ น้ำเติมค่ะ แม่นค่ะน้ำบาดาล 2-3 มื้อเติมเที่ยนึงแล้วแต่มันแล้วเฮาก็เบิ่งว่ามันบกมันหยังนั่นนะ นี่คือปล่อยเป็นธรรมชาติค่ะ
ครับ อุดมสมบูรณ์แห่งนะครับพี่น้องและ1 ไร่ 1 ไร่มีทุกอย่าง ของกินก็ สามารถอยู่ได้นะไงเนาะ
ปลามันมีความสุขแห้งเนี่ยมันใหญ่ไว้นี่
ครับ ก็สิลอยไปลอยมา
แม่นค่ะ เอ้าปลาหมอเด้ค่ะน้องนิ้วบ่แม่นปลานิลเด้ปลาว่า มันตัวใหญ่บ่
โอ้อีหลีเอ้ยครับ
หรือปลา
โค้งโค้งไปโค้งมาแน่นแน่นมองหันปะนิน
เขาบอกว่าตัวให้ปลาออกกำลังกายมันเลยใหญ่ไว้
ครับ เพิ่นก็สิเข้าใจว่าคลองนี่กว้างใหญ่แห้ง
อ่านคล้องทางหน้ามันบ่งอบ่งองมันบ่ใหญ่ปานใด
ครับ
ข้อแตกต่าง
เอ้ยนี่บ่ย่านนะเลยเนยเนาะ
โอ้ยมันติล่ะ บ่
ใส่เบ็ดนี่ถือบ่ครับ
วะ บ่ใส่บ่เปลี่ยน
สูบอย่างเดียว
สูบแต่กี้เอามองน้องอยู่ที่ทำงานมาพากันเอามองมากลาง ไล่จนเมื่อยเที่ยสิติด
ครับ
บ้านนี้ก็ได้วิธีไหม กะว่ามื้ออื่นมื้อใดแขกสิมาเฮาก็บ่ปล่อยน้ำลง แล้วก็เอาไดโวมาสูบออกค่ะ
ว่าง่ายๆเลยเพิ่นหูทางแล้ว
แม่นมันแคะน้ำ
<laughs>
แต่กี้ไม่สอนเอาก็ได้
ครับ โอ้งามแห่งเลยครับพี่น้องได้เฮ็ดดี
พี่น้องนิวพี่มันจังบ่ย่านคนพี่มันแล่นอยู่พี่
จากอันอดีตดินบ่ดีนะไงเนาะ
แม่นค่ะ
ดินบ่ดีนะครับได้เพิ่นก็มาเฮ็ดเอาใส่ความ ตั้งอกตั้งใจความเพียรพยายาม นะครับ
พวก
ความขยัน บ่แม่นเฮ็ดบ่ได้บัดได้แท้เจ้าของขี้คร้าน
เดี๋ยวนี้บ้าเด้อค่ะผู้ใดพี่น้องลูกเต้าก็บอกว่าแม่พอผ่อนก็ผ่อนลงเด้ออายุหลายขึ้นแล้วเด้ มันบ่ได้ผ่อนแล้วยามมื้อเช้ามามันแฮงม่วน
ครับ
แฮงบ่เฮ็ดแฮงเมื่อยเฮ็ดล่ะอาบน้ำพักผ่อนตื่นขึ้นพลังมันก็มาคือเก่า
โอ้โห
เพราะว่าใจเฮามุ่งมั่นไง
ครับ
มื้อเช้าตื่นขึ้นมาก็เสียหญ้าหันเสียเอา ปุ๋ยใส่
มีความสุขกับมันเนาะเลยเนาะ
แม่นค่ะเป็นการออกกำลังกายนำล่ะน้องนิว
ครับ เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับ
นี่เห็นบ่มันไปซึมไปกกม่วงเบิ่งกกม่วงกินล่ะน้องนิว
เนี่ย ย่างมานี่ก็ไปอีกแล้ว โอ้อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะอันนี้ล่ะ28 มกรา29 มกรา65เบิ่งโตมันที่น้องนิว
พอปิ่งหน่อยนะ
บ้านสวนนั่นจนว่าอันเขาเอาไปเคียงหน้าให้พี่บ่แป๋วเพิ่นว่าของเจ้าคือใหญ่ว่าซั่น
ครับ
ของเพิ่นมันอาจจะคล่องแคบหรือเปล่า
ผมว่าของเอ้ยน้ำมันใสดีมันคล้ายๆว่าได้อยู่กับธรรมชาติเลยเอ้ยเนาะ
นี่มันได้ขึ้นมาเล่นดินเนี่ยพี่จังว่าพี่ไปสูตรใหม่แต่ก่อนพี่ห่อเบิดแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
เอาไม้ตอกน้ำกกม่วงแต่กี้เดี๋ยวนี้กูก็เฮ็ดเครื่องเดียวปล่อยมันไป
อันนี้ให้น้ำว่าง่ายๆน้ำล้นขอบเลยเนื่อยเนาะ
แม่นเปิดเพิ่นเปิดหยังก็สร้างมันก็อยู่ดี
ครับให้เพิ่นซึมไปพุ่นเลย ซึมก็ซึมใส่ต้นไม้เจ้าของนี่ละ
แม่น
โอ
เบิ่งกกม่วงที่ละแตกซะว่าซั่น
้ ครับ
บ่ได้บ่มีปุ๋ยเคมีเด้ว่าสิใส่ไปถามพันกว่าบาทเซาใส่
เดี๋ยวนี้ปุ๋ยแห้งขึ้น
ว้าย บ่เอา
<laughs> หันไปทางใดมีแต่ของกินทั้งนั้นกับบักนาวนะครับแล้วนะ บักเขือบักแข้ง บักพร้าวบักลำไยไปเอ้ยเดี๋ยวไปส่วนนี่จังหน่อยครับพี่น้อง
ว้ายเบิ่งบักลำไยพี่เนี่ย
1 ปี นี่ครับ
5 พฤษภาครบ2 ปีค่ะ
ครับปีกว่าๆใกล้สิ2 ปีแล้ว
ไปทางใดน้องนิว
นี่แหละครับซอยนี่คลองเก่าเนื่อยเนาะ
อันนี้ก็คล้องธรรมศาสตร์คือกันมันกรอบแล้วก็กรอบไปเลย
ครับตัวนี้ปล่อยเลย
แม่นก็มีปลาดุกอยู่ในนี้ค่ะ
อ๋อ บ่มีการบูรณาเลย
บัวค่ะอยากให้มัน บ่ได้หวังสิเลี้ยงปลาหวังให้น้ำมันหล่อเลี้ยงต้นไม้ค่ะ
ครับ
แต่ก็มีปลาอยู่
ปลาเก่าอันละเหนื่อยเนาะ
แม่น
มีผักแพ้วผักขะแยงครับ
ผักแพรวปล่อยใส่น้ำไปเซย
ครับพี่น้อง
หุ่นปลาจุบจับจุบจับอยู่
นี่บักอันสีดาเพิ่นหน่วยบักใหญ่นึงครับเพิ่นนะ
บ่มีปุ๋ยเคมีเด้อค่ะ
ครับ มีอยู่มีกินเหรอ ทางนั้นก็สิมีผักขาเพิ่นครับพี่น้องเพิ่นนะ
ผักขาผักหวานพี่ก็งามเด้อผู้ใดว่าพ่อเม็ดบ่เป็น
มีบักทุเรียนมีบักเงาะบักเขียบ โอ้นั่นผักหวานเลยป่ะนั่น
ว้ายไผว่าพ่อเม็ดบ่เป็นมาเบิ่งของพี่เด้อ
โอ้ ครับ ผักหวานป่าพ่อเมล็ด
เนียน
ครับ
สวยอยู่
เอากระตาซุปไว้
เมียนหมากันหมากันหยังนั่นล่ะหมาดื้อนำ เอาผักขาเป็นสีเดียเป็นแต่ได้กินอยู่
ได้กินนี่นะไงเนาะดินทรายนะครับพี่น้องเด้อ โอ้
นี่ปลาได้นี่
นี่ปลาก็ยังมีอยู่ ให้เพิ่นอยู่จังสีเลยตามธรรมชาติ
เมียนค่ะ
เอาบานนี้ไอ้ครับจากคนบ่เคยเฮ็ดเลยนี่มาเฮ็ดที่แรกนี่เป็นไงครับเมื่อยบ่
โอ้ยอย่าว่าเมื่อยเถอะมือแตกมือแตนเอากูสิดิ้นไปหยังว่ากูคือบ่ได้ทุกข์ได้ยาก
ครับ
ขึ้นไปขึ้นมาเอ้า แม่น้องกอบมันแฮงผู้เดียววะเฮ็ดไปเฮ็ดมา เห็นผลผลิตเห็นบัก โอ้ยอย่าสิเว้าไกลน้องนิวเห็นอัน เห็นหยังวะเห็นกล้วยออกหนอเห็นกล้วยติดกล้วยหยังก็ดีใจ
ครับ โอ้เห็นกล้วยทอดยอด
แม่น
ครับคือจังสีนี่เพิ่นแตกยอดนี่นะเอ้ยเนาะอะโวคาโด
อะโวคาโดมันไก่น้ำเห็นบ่
ครับ นี่ก็สิได้อานิสงส์ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับพี่น้องเด้อ
สมัยตะกี้ไปเลี้ยงควายบ้านน้องนิวจังสิเอิ้นหยังบ้านพี่เอิ้นพระพี่ควายนี่เห็นบ่
ครับ ครับ โอ้กินได้บ่เอ้ยนี่
โอ้ยก็ยอดกินก็ปนกับอีหยังก็ได้สมัยตะกี้มันอึดผักเนาะ
ว้าครับ ผักพีพ่วย
ผักพี่ควายดอกมันสีนี่
โอ
ดอกมันสีงามเด้
้ ครับครับครับ
พี่ก็เอามาแต่หน้ามาใส่ให้มันเป็นธรรมชาติ
โอ้ หายากแล้ว
เนี่ยก็ปลูกไว้ซะนะ
ครับมีผักขะแยง
นี่เห็นบ่น้ำมันเย็นมันก็สิเขาเอิ้นจอกหรือแหนมันเกิดเองได้นี่น้องนิว
เกิดเองเว้ยนี่
แม่นนี่
โอ้
หรือมันมาน้ำอีหยังแต่ว่าบ่ได้เอามาปล่อยเอาแต่จอกใหญ่มาปล่อย
ครับ
มันที่ล่ะ
อุดมสมบูรณ์
เพื่อสิเลี้ยงกกใหม่ แต่ปานยังเหลืองขยอยอยู่ปุ๋ยบ่พอ
โอ
บ่แม่นดอกมั้นหลายมันเบิ่งบ่ทัน นี่เห็นบ่
นี่พี่แป๊วนี่เพิ่นเริ่มเฮ็ดจากแบบว่า โตคนเดียวเลยที่แรกเนี่ยเนาะ
แม่น
ผู้หญิงโตคนเดียวเลยเพิ่นเฮ็ดนะครับเด้อ
เห็นบ่ผักพายนี่มันเป็นรุ่นต่อรุ่น
ขุด
พี่บ่ได้เปิดน้ำใส่
ครับ
สองมือแล้วมั้งคลองนี่คือเอาไว้ถ้าเลี้ยง พวกนี้ซื่อๆก็ไผ่นี่
รอเลี้ยงต้นไม้
ก็ไผ่จังไดก็ออกนอเด้แต่ก่อนมันสิออก
ครับ
มิถุนายนพฤษภามันออกแล้ว มันไก่น้ำ
พื้นที่เพิ่นบ่หลายนะครับพี่น้องไร่เดียวเด้อนี่ครับนี่ครับมาหอดอันนี้อีกแล้วคลองนี้นะครับแต่ว่าก็สามารถแบบว่ามีหลากหลายมีอยู่มีกินเลยเนาะ
แม่นค่ะ
ครับนางไก่ไข่เพิ่นก็มีพอได้กินนะครับเด้อ
จักหน่อยดอก
แต่คล องนี่งามแฮงครับ
จักหน่อยดอกกระเจียวขาวเด้อพี่กายพี่ปลูกไว้บักหลาย
ครับ ขุดเล่นๆไปนะเพิ่นก็ปลูกดอกไม้อีกนะครับพี่น้องเด้อ ถือเป็น
เขาว่าอะไรแมลงก็ปลูกไปสั่นละเขาเจ้าให้มาอุ้ยเบิ่งที่ละพี่น้องนิวเห็นละแบบ
<laughs>
ปลูกนี่ได้อีหยังเขาถามขุดแล้วได้ความสุขค่ะได้ความสุขนี่ล้วนๆเลย แห่งมีโฮมไผ่จังซี่นี่อู้ยเบิ่งป่ามัน ป่ามีความสุขเขาก็มีความสุขมานั่งอยู่สะพาน กับหมาคือคน ผู้บ่รู้จักก็สิว่า เราคิดอีหยังนอสิว่าบ่จัก
ครับ มีความสุขทางใจแล้วก็ได้มีอยู่มีกินเนื้อเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นแหล่งอาหาร
น้ำมันใสน้ำหนองนิ้วพี่กับอยากรู้คือกันว่ามันคือใส
ครับ
มัน
โอ้
เบิ่งติล่ะ
อาจสิเป็นน้ำพวกนี่น้ำมั้งเอ่ยนี่ ผักตบ
บ่อยู่บ่อพุ่นกับผักตบคือกันแต่บ่ใส
โอ้บ่ครับ โอ้
เบิ่งน้องนิ้วเบิ่งป่าเนี่ย
ปลาหลายแห่งนะครับเนี่ย
สิบ่ให้อ่อนซ่อนได้จังไดใหญ่พร้อมนะใหญ่เร็วนำ
ปล่อยไป700ตัว
ค่ะ
ครับผม ฮะก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับพี่น้องเด้อ ว่าง่ายๆก็เริ่มเฮ็ดกันจากตอนที่บ่มีความพร้อมเหนื่อยเนาะ
บ่มีทุน
บ่มีทุนพร้อมบ่ครับ
ว้าย
เนี่ย
ทุนมาแต่ไสคันมีทุนมาสิได้มาคุ้มขุดอยู่จังซี่
โอ้
เห็นบ่เงาะมันไก่น้ำบ่ทันพอปีเด้น่ะ
ครับ ต้นไม้นี่คือทยอยซื้อเอาบ่ครับ
แม่นค่ะ
เดือนละ
ว่าแต่เงินเดือนออกแล่นฮอดหัวสนามบินพุ่น
ครับ หาต้นไม้
เดือนละต้นสองต้น
แต่กี่เงินเดือนออกเขาแต่ห่างบ่ครับ
แม่น <laughs> เงินเดือนออกเขาลดอีหยังหนอ สกอรถบ่นออีหยังรถบ่นอพุ่นแหล้วซุมื้อนี้โอ้ยยา
<laughs> ครับ อืม
หัวสนามบินก็บ่ได้ไปแล้วซุมื้อเพราะว่ากล้วยเฮาก็ขยายเอง กล้วยน่ะปีนั้นมันคนนิยมหลายน้องนิวฮู้อยู่บ่ว่ามันนอละ กล้วยหอมน่ะ100กล้วยไข่นั่น80อันนี้70ซุมื้อนี้ยังแพงเด้ปีที่แล้วนี่เจ้าของสวนเพิ่นบอกให้พี่ขุดไปให้เด้ พวกกล้วยน่ะคนมันนิยมหลายไง
อืม
ก็เลยบ่ค่อยได้บักฮุ่งก็ขยายเองแต่ว่ามีแต่ตัวแม่โอ้ตัวผู้หลายกว่าตัวแม่ใหญ่แล้วก็ตัดถิ่ม
ทางพุ่นกับบ่อนว่าทางพุ่นครับปลาเพิ่นพุ่นครับพี่น้องนะ เอา
อันนี้มะม่วงเบาใต้เด้น้องนิวนี่
ครับมะม่วงเบาใต้
ค่ะ
ดอกแห้ง
ว่าท่านเปลี่ยน มากินนะก็เลย
<laughs> เอาสรุปมีอยู่มีกินมีแหล่งอาหารมีความสุขเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวเอ้ยเพิ่นมีอีกแปลงหนึงเฮ็ดใหม่เด้อเอ้ยเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดใหม่แปลงนั้นอันนี้เพิ่งเริ่มเฮ็ดได้จักเดือนแล้วครับ
ประมาณกันยาตุลา
ครับ
มีผักหวานปลา
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาประมาณ5 เดือนเอ้ยเนาะ
ค่ะ
5-6 เดือนเอา
เนียนค่ะ
ครับแปลงนั้นก็ไร่หนึงบ่ครับ
ไร่ครึ่ง
1 ไร่ครึ่งอันเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งแปลงใหม่เอื้อยเพิ่น
ว้ายน้องนิวอ่อนซ่อนป่าเจ้าของเลี้ยงเจ้าของยังอ่อนซ่อนพุ่นน่ะ
ครับ <laughs>
ความสุขบ่ต้องไปหาไก่เด้อค่ะ เบิ่งเนี่ย
ความสุขอยู่ใกล้ๆไผมีที่ก็เฮ็ดเอาเหนื่อยเนาะ
แม่นค่ะแบบตื่นจากมื้อเช้ามาพี่สิพยายามมันสวนนั่นพี่สิปลูกบักฮู้คู่กับบักพริก บักเขือเทศ คือหมู่มานี่ กะตำบักฮู้ปิ้งปลา ก็มีบักเขือมันกินบ่ทันก็ปล่อยมันเหลืองไปก็ให้มันแตกในเกิดใหม่
ครับ หมู่มานี่บ่ต้องขับรถเข้าตลาด
บ่ค่ะ
บ่ต้องบอกหมู่เอ้ยซื้อนั่นซื้อนี่มานำเด้อ
บ่ค่ะมื้อแลงนี่น้องอยู่ที่ทำงานสิออกมาก็เลยว่า พี่บ่ได้อันเปิดดูดน้ำบ่ไปเด้อกินตำบักหุ่งกับทอดไข่เอาได้เพิ่นว่า
ครับ
สิมาเอาหน่อกล้วย
อย่าลืมหิวเบียร์มานำ <laughs> เอาเดี๋ยวไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับพี่แป๋วแปลงนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตจบไว้ซ้ำนี้ก่อนขอบคุณพี่แป๋วนะครับที่ให้เยี่ยมชมแปลงไผอยากมากมาได้เนื่อยเนาะ ครับ
สำคัญบ่มีวันหยุดเดี๋ยวเขาสิว่าพี่เล่นโต
ครับ เดี๋ยวอย่าว่าเล่นโตนะครับเอื้อยเพิ่นหยุดได้แต่วันหยุดนักขัตฤกษ์เหนื่อยเนาะ
ค่ะ
ครับให้เพิ่นทักไปทางเฟซนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับเฟซแป๋วจ๋าจีน่า
แม่น
เหนื่อยเนาะ
ค่ะ
ครับครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณครับไปครับ
ขอบคุณค่ะน้องนิว
ครับขอบคุณพี่แป๋วที่ให้เยี่ยมชมแปลง1 ไร่สวยๆนะครับพี่น้องได้คลิปหน้าพบกันไหมครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการครับขอบคุณครับสวัสดีครับ